สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาดูในรายวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียน เราจะไปดูบทที่ สิบสอง กันเลยนะคะ ประชาธิปไตยใบเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ครูผู้สอนครู Manasikan Suttaluang อ่าตอนนี้นักเรียนก็หยิบหนังสือวิชาภาษาไทยภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปบทที่ สิบสอง นะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะคะ เรื่องประชาธิปไตยใบเล็ก บทนี้บอกให้รู้ว่าคุณหนูควรทราบไว้ ประชาธิปไตย เติบโตได้ถ้าทำจริง กริยาของประธานสภาพอาการยืนเดินวิ่ง เข้าใจใช้อ้างอิงอัมอัมไอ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 นะคะอ่าในบทนี้นะคะก็จะพูดถึงเรื่องอ่ะประชาธิปไตยใบเล็กนะคะแล้วก็จะพูดถึงอ่ะเรื่อง คำกริยานะคะแล้วก็คำที่ใช้ อัมอัมไอไอไอและไอนะคะอ่าก่อนอื่นเราก็ไปดูเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะว่าประชาธิปไตยใบเล็กเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องนะคะตัวละครนะคะสำคัญเลยนะคะก็จะมีครูวรรณานะคะแล้วก็เด็กนักเรียนในห้องนะคะซึ่งครูวรรณานะคะก็จะมีวิธีดูแลนักเรียนในห้องเรียนเป็นอย่างดีนะคะซึ่งก็จะมีการแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มได้ควบคุมตักเตือนกันเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระเบียบวินัยไม่ส่งเสียงดังนะคะในการ ตั้งใจทำงานนะคะแล้วครูก็จะให้ดาวหรือให้คะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัลนะคะถ้ากลุ่มไหน มีคะแนนสูงสุด ก็จะมีสิทธิพิเศษนะคะก็คือได้ทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใครนะคะ จากนั้นนะคะครูวรรณาก็ได้ให้แต่ละกลุ่มเนี่ย ได้ตั้งชื่อกลุ่มตามความพอใจของ แต่ละกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่มก็จะมีชื่อกลุ่มที่หลากหลายนะคะตามความคิดของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มบางกลุ่มก็มีการถกเถียงนะคะในการตั้งชื่อกลุ่มตามที่ตัวเองชอบนะคะแต่ก็สามารถที่จะ ตกลงกันได้นะคะตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่นะคะจนมาถึงกระทั่งจนมากระทั่งถึงกลุ่มสุดท้ายนะคะก็มีสมาชิกทั้งหมดสิบคนนะคะ แต่สมาชิกเก้าคนเนี่ยเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยมีความคิดเห็นที่ตรงกันนะคะที่จะตั้งชื่อกลุ่มว่าปาโลมานะคะแต่จะมี อยู่เพียงหนึ่งคนเนาะมีสมาชิกอยู่เพียงหนึ่งคนนะคะ มีมีชื่อว่าต้นไทรนะคะซึ่ง เป็น คนที่คัดค้านไม่เห็นด้วยที่จะให้ สมาชิกในกลุ่มตั้งชื่อว่าปลาโลมานะคะโดยที่ต้นไทรก็ให้เหตุผลว่าไม่เห็นด้วยนะคะอยากจะตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาฉลามเพราะว่าปลาฉลามเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วแล้วก็ เป็นปลาที่ดุกว่าปลาโลมา ต้นไทรบอกว่าผมอยากจะตั้งชื่อนี้ จากนั้นนะคะต้นไทรก็ยกมือคัดค้านแสดงความคิดเห็นของตนเองนะคะว่า กลุ่มเราจะต้องตั้งชื่อกลุ่มว่า ปลาฉลามนะคะแต่สมาชิกในกลุ่มทั้งเก้าคนไม่เห็นด้วยที่จะตั้งกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาฉลามนะคะทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าจะต้องตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมานะคะต่างฝ่ายก็ต่างถกเถียงกันไปนะคะจนครูวรรณานะคะเดินเข้ามานะคะอ่า เดินเข้ามาบอกนะคะว่า เรานะคะจะต้องทำตามระบอบประชาธิปไตยนะคะก็คือ ยอมรับเสียงข้างมากนะคะที่มีเหตุผลนะคะเพราะยังไงเพื่อนในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยชอบชื่อปลาโลมาอ่าเพื่อนเก้าคนเนี่ยชอบชื่อปลาโลมาแต่ต้นไทรเพียงคนเดียวไม่ชอบชื่อปลาโลมา เพราะฉะนั้นต้นไทร มีอยู่เสียงเดียวกับเพื่อนอีกเก้าเสียงต้นไทรก็ต้องแพ้อยู่ดีใช่ไหมคะอ่าต้นไทรจะต้องฟังเสียงข้างมากนะคะก็คือตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมานั่นเองนะคะสุดท้ายต้นไทรก็ต้องยอมรับเสียงข้างมากนะคะ อ่านักเรียนต่างก็เข้าแถว เพื่อที่จะ กานะคะกาบัตรลงคะแนนเสียงนะคะภายในคูหาเนาะภายในคูหาหลังจากนั้นแล้วก็ นำ ใบที่เรา กาเรียบร้อยแล้วอะค่ะบัตรนะคะเออบัตรที่เรากาเรียบร้อยแล้วนะคะไปหย่อนในกล่องนะคะอ่ามันก็จะมีกล่อง กล่องใส่บัตรที่เรากาเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นสุดท้ายก็คือเป็นการนับคะแนนนะคะอ่านับคะแนนว่า หมายเลขไหนนะคะที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะอ่าถ้าหมายเลขไหนที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะได้เป็นหัวหน้าห้องนะคะหมายเลขไหนที่ได้คะแนนรองลงมาก็จะเป็นสมาอ่าก็จะเป็นรองหัวหน้าห้องนั่นเองนะคะซึ่ง ในการเลือกหัวหน้าห้องครั้งนี้นะคะผลปรากฏว่ามีหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่ใช่ไหมคะอ่ามีคะแนนที่เท่ากันนะคะอ่ามีคะแนนที่เท่ากันคุณครูวรรณาก็ อ่ายังไม่ตัดสินชี้ขาดว่าจะให้ใครเป็นหัวหน้าจะให้ใครเป็นรองหัวหน้านะคะก็มีนักเรียนคนหนึ่งนะคะอ่าได้ได้ได้เสนอ อ่าแนวคิดนะคะว่าอ่าในเมื่อหมายหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่เนี่ย คะแนนเท่ากันนะคะก็ ถ้าใครชอบนโยบายเบอร์ไหนก็ให้เดินไปอยู่เบอร์นั้นนะคะแล้วก็มานับคะแนนอีกทีหนึ่งอ่าถ้าใครคะแนนสูงสุดก็ได้เป็นหัวหน้าใครคะแนนอ่ารองลงมาก็ได้เป็นอ่ารองหัวหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าการ เลือกหัวหน้าห้องนะคะอ่าจากข้อเสนอนี้นะคะที่มีนักเรียนได้เสนอไปนะคะครูวรรณาก็กล่าวชมนักเรียนนะคะอ่าที่เสนอ ความคิดนี้นะคะสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้นะคะ ผลปรากฏว่านะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะก็ได้เป็นหัวหน้าห้องเนาะแล้วก็หมายเลขสี่ก็ได้เป็นรองหัวหน้าห้องนะคะทั้งสองคนนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญนะคะให้กับครูวรรณา เพื่อที่จะ สามารถทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนได้ด้วยดีนะคะ กิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยนะคะถึงแม้ว่านักเรียนเนี่ยจะเป็นเด็กนักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้นะคะจากเรื่องนี้ก็จะโยงไปถึงชื่อเรื่องว่าประชาธิปไตยใบเล็กนะคะเราก็พูดถึง การเลือกเลือกหัวหน้าห้องในห้องเรียนเรานะคะ ใบเล็กๆก็คือในห้องเรียนเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะที่ครูได้เล่าให้นักเรียนฟังนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนลอง ไปอ่าน ทบทวนดูอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่จะ ไป ตอบคำถามในบทที่สิบสองเนาะไปตอบคำถามในแบบฝึกที่สิบสองอ่า เพราะฉะนั้นก็ไปดูรายละเอียดมาอีกหนึ่งรอบนะคะในในเรื่องของนโยบาย แต่ละหมายเลขนะคะว่าเขามีนโยบายอะไรบ้างนะคะ อ่าดูต่อนะคะอ่านเสริม ประชาธิปไตยอะไรหนอ ประชาธิปไตยอะไรหนอ คำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ความเท่าเทียมโอกาสและเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตนทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตามหากเกิดความขัดแย้งการแข่งขันต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญเสียงข้างน้อยยอมพลันแล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลายเป็นกฎหมายสูงสุดให้ยึดถืออย่าแบ่งแยกพันเผ่าเพราะเราคือดำรงชื่อคนไทยประเทศไทย ความแตกต่างทางความคิดเป็นธรรมดาหากพูดจาโดยตรงตกลงได้ สันติธรรมนำสุขห่างทุกภัยด้วยประชาธิปไตยในใจคน จากบทอ่านเสริมตรงนี้นะคะก็จะพูดถึงประชาธิปไตยนะคะประชาธิปไตยนะคะ ก็เหมือนกับเรื่องราวที่คุณครูได้อธิบายให้ฟังนั่นแหละนะคะพูดง่ายๆก็คือ ความการมีสิทธิหน้าที่ความเท่าเทียมนะคะก็ ความมีสิทธิหน้าที่ความเท่าเทียมกันนะคะ ความมีเหตุผลเคารพกติกานะคะเราจะฟังเสียงข้างมากนะคะให้ให้ยอมรับฟังเสียงข้างมากนะคะถ้าเรา เป็นเสียงข้างน้อย เราก็ต้องยอมรับในเสียงข้างมากนั่นเองนะคะเราก็ต้องเคารพกฎกติกานะคะ ถัดมาค่ะ มาดูต่อนะคะ แบบฝึกที่สิบสองในแบบฝึกทักษะนะคะนักเรียนก็เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะในข้อที่หนึ่งเนาะครูวรรณามีวิธีดูแลเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนอย่างไรและให้สิทธิพิเศษแก่กลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุดอย่างไร คำถามแรกครูวรรณามีวิธีการมีวิธีดูแลเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนอย่างไร ก็มีการแบ่งกลุ่ม แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มใช่ไหมคะให้นักเรียนควบคุมตักเตือนกันเองนะคะ และกลุ่มไหน สิทธิพิเศษก็คือกลุ่มไหนที่ทำได้ดีก็จะได้ทำกิจกรรมก่อนนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือแนวคำตอบในข้อที่หนึ่ง ถัดมาในข้อที่สองค่ะครูวรรณาให้คำแนะนำต้นไทรอย่างไรจึงทำให้ต้นไทรยอมรับการตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมานักเรียนเห็นด้วยกับคำแนะนำของครูวรรณาหรือไม่ จำได้ไหมคะต้นไทร อ่าต้นไทรก็เป็นอ่าหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสุดท้ายใช่ไหมคะที่ไม่เห็นด้วยอ่ากับชื่อปลาโลมาเพราะต้นไทรเนี่ยได้เสนอชื่อกลุ่มว่าปลาฉลามใช่ไหมคะแต่เพื่อนไม่เห็นด้วยต้นไทรก็ยังจะยกมือคัดค้านนะคะจนครูวรรณาเข้ามาบอกใช่ไหมคะเข้ามาพูดเข้าอ่าเข้ามาบอกเข้ามาพูดว่าเราจะต้องยอมรับในเสียงข้างมากถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะอ่า ในข้อที่สองนี้นะคะนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยเนาะ อ่าครูก็ให้คำแนะนำกับต้นไทรว่าให้ยอมรับเสียงข้างมากใช่ไหมคะอ่าและก็เห็นด้วยกับชื่อกลุ่มนะคะเพราะว่าปาโลมาเนี่ยชอบช่วยเหลือคนอ่าแล้วก็ตอบประมาณนี้นะคะ ถัดมาค่ะนักเรียนดูต่อในข้อที่สามข้อที่สามนะคะเล่าขั้นตอนการเลือกหัวหน้าห้องของครูวรรณาพร้อมกับ วาดภาพประกอบคำอธิบายนะคะขั้นแรกนะคะก็ให้แต่ละกลุ่ม แถลงนโยบายนะคะนักเรียนก็ไปวาดภาพมานะคะแถลงนโยบาย ขั้นที่สองให้นักเรียนเข้าไปกากบาท อ่าเข้าไปกากบาท บัตรลงคะแนนเสียงนะคะอ่าเมื่อแถลงนโยบายเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนที่อ่าให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปกากบาท บัตรลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะเลือกหัวหน้าห้องนั่นเองนะคะขั้นที่สามก็จะเป็นการนับคะแนนเสียงนะคะนับคะแนนเสียงคนที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะเป็นหัวหน้าห้องนะคะอันนี้ครู เขียนขั้นตอนให้แล้วนักเรียนก็ไปวาดภาพเองนะคะ ถัดมาข้อที่สี่ค่ะนักเรียนชอบการแถลงนโยบายของใครมากที่สุดเพราะอะไรอ่าในข้อที่สี่นี้นักเรียนก็ไปตอบเองนะคะอ่าคนที่ลงเลือกอ่าลงหัวหน้าห้องเนาะลงลงลงสมัครอ่าลงสมัครหัวหน้าห้องก็จะมีทั้งหมด กี่หมายเลขนะจำได้ไหมอ่ามีทั้งหมดห้าหมายเลขใช่ไหมคะหมายเลขหนึ่งก็จะมีกันดาวสองสุธีสามป่านแก้วสี่ กันห้าปริยาอ่านักเรียนก็ไปดูรายละเอียดมานะคะว่านักเรียนชอบอ่าการแถลงนโยบายของใครเพราะอะไรนะคะอ่าลองดูเนาะ ถัดมาค่ะข้อที่หก ถ้านักเรียนสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้อง นักเรียนจะแถลงนโยบายอย่างไรอ่า ถ้านักเรียน สมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้องอ่าสมมุติว่านักเรียนเนี่ย ลงสมัคร อ่าลงสมัครเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนจะ แถลงนโยบายของนักเรียนอย่างไรก็อย่างเช่นอ่าบอกถึงความตั้งใจที่จะพัฒนาโรงเรียนนะแล้วก็พัฒนาห้องเรียนของตัวเองแล้วก็จะคอยช่วยเหลือครูและเพื่อนเงี้ยประมาณนี้ได้นะคะ ถัดมาค่ะข้อที่เจ็ดจากการอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบเล็กและอ่านเสริมเรื่องประชาธิปไตยอะไรหนอนักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยในเรื่องใด อ่าในเรื่องนี้นักเรียนได้ความรู้เรื่องใด แน่นอนค่ะเราก็จะได้ความรู้ในเรื่องของการใช้สิทธิของตนเองในทางที่ถูกต้องใช่ไหมคะเพราะว่าทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยึดเสียงข้างมากเป็นหลักนั่นเองนะคะอันนี้ก็คืออความรู้เกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยที่ เราได้เรียนรู้ไปนะคะก็เป็นแนวคำตอบประมาณนี้นะคะนักเรียนก็ไปอ่านเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้งนะคะอีกหนึ่งรอบสองรอบจนนักเรียนสามารถที่จะจับประเด็นจับใจความสำคัญได้ก็ นำมาตอบในแบบฝึกนะคะมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ